วันนี้ขอคุยเรื่องหน้าต่างบ้านนะคะ เราคิดว่าหน้าต่างบาน fix น่าจะเหมาะสำหรับบานที่เราคิดว่าไม่ต้องเปิดให้ลม flow นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน หน้าต่างบานนี้เราออกแบบให้เป็นหน้าต่างบาน fix นะคะ ก็สีนี้เลยเป็นสีชา ก็ทำความสะอาดง่ายนะคะ ดูจากด้านในก็คือโล่งเลยนะคะทำความสะอาดง่าย ถ้าเป็นหน้าต่างบานนี้จะเป็นบานที่มีมุ้งลวดเปิดปิดได้ก็คือเราต้องการให้อากาศ flow คิดว่าบ้านหนึ่งหลังนะคะ ถ้ามีแบบถ้าแยกห้องมันจะมีบานเปิดสักอันหนึ่งก็เพียงพอนะคะ เพราะว่าระยะยาวนะคะ คุณจะ maintenance ได้ง่ายนะคะ พวกเนี้ยค่ะ พวกแมลงต่างๆ หรือว่าร่องต่างๆ มันจะทำความสะอาดได้ง่ายกว่าจริงจังมากๆเลยนะคะ นี่เจ้าตัวนี้ก็มาอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่มาอาศัยทำบ้านอยู่นะคะในใต้โซลาร์เซลล์ของเรา แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบแบบไหนยังไงก็พูดคุยกันได้นะคะ เราอยู่ที่epinkบ้านดงนะคะ 168 บ้านไร่อุทัยธานีตำบล ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวเขาห้ามแจ้งละเอียดเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกชอบนะคะ ประตูไม้